สาธุพันเตอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ทุติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ตติ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติติติยาสัพพทุกขาวินาสายะบลิตังภูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติติติยาสัพพพยาวินาสายะบลิตังภูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติติติยาสัพพโลคาวินาสายะบลิตังภูธมังคลัง
สมันตาจักวาเลสุอัตราคาชันตุเทวตา สักมังมุนิราสัสสะสุนันตุสักโมคทัง สักเกกาเมจารุเปคิริสิขรตเตจันทาริเควิมาเน ติเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหาวะตุมิเคเต ภุมาจยันตุเทวาชลธรวิสเมยาคคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธาวเมสุนันตุ ธรรมสวนกโลอายัมบทันตา
สมาภินิพิตสาวุทันตังคาริเมฆารังตะโคลสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินา วามุนิมโทตันเตสสาภวันตุเต มังคาลานิมาลาติเลกมปิโย สัพพราติงโคลัมปนาลวกมาขยาพังคันเตสุทันตวิธินา มุนินโทตันเตสสาภวันตุเตชยมัง ลานินาลาคิเลงทัสวลังขภูตังทาวากิจากรรมสนีวสุธารุนันตังเมตัมกวิธินาสิตวามุนินโทตันเทสสา เตชยมังคลานิอุเกตคาคมติหาทสุธา ทางทาวันติโยสนปะทังปุริมา ทีปิสังคตมโนสิตวามุนินโทเตสสะภวันตุเตชยมังกาลานิกาตวานากาธมุทลัง คาพินิญญาจินจายทุทวจนัง กายมาเสสันเตนะโสมวิธินา มุนินโทตันเตสสะภวันตุเตชยมังกาลานิจังวิหายมติสาจักวาทะเกตุงคาพิโลปิตมานังอติอันทโบตัง ยาปฏิปัสสริโตสิตวามุนินโท เตสสะภวตุเตชยมังกาลานินันโทปนันทปุสกัง ทังมเหเทงโบเตนะเทระปุสเกนะธมา ตัวอิทัวปเทสวิธินาสิตวามุนิโทตันเตสสะ ตุเตชยมังคาลาทิทุขาหาเทติพุสเก ทัตถหาทังพระมังวิสุทธิสุติเมตกาพิธานังญาณาคเทนวิธินา วามุนินโทตันเตสสะ เตชยมังคาลานิเอตาปิพุทธสยมัง อาถคาทายโยวาจโนทินาทิเน เตมตันทีอิตวาทะเนกวิวิธานิจุปัต นิโมขังสุขังอธิกเมยยะนะโลสปัญโย อายสาภปานินังปุเลตวาปารมี ภาปะตัวสัมโพธิโมตมัง เตนะสาจวาเชนะโหนตุเต มังคลังสยันโตโพธิยาโมเลสา นังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิสโยโหหิสยา มังคะเลอปลาสิตปัตลังเกสีเสปทวิปป อภิเสเกสะปะพุทธานังอาคาปะตัวตติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตัง ติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทัง มาจาริสุปทาคินังกายกรรมัง จากรรมังปทาคินังปทาคินัง กัมมังปณิทิเตปทาคินา คินานิกัตตวานาลปันตัเจ ปาทาคิเน กลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพ พลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา เวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพ พลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต